ด้วยความที่ว่าผิวพึ่งเนี่ยเป็นคนไม่ได้ผิวดีตั้งแต่เกิดนะ ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้ใส่ใจผิวเลยตัวเองมากมายเนี่ยก็สะสมไปเรื่อยๆ ผิวก็แย่มาก ริ้วรอยเอยเป็นแบบเส้นเส้นเส้นเลยนะคะ พอสามีมาทักว่าผิวหน้าคุณเนี่ยพึ่งแบบเหมือนผิวหน้าแม่
สมัยก่อนผิวดีพอสมควรเลยนะคะ แต่พออายุเริ่มเข้าเลข 4 แล้วเนี่ยปัญหาผิวก็เริ่มมาเลยค่ะ ด้วยอาชีพพิธีกรของออยเนี่ยต้องเจอทั้งแสงไฟทั้งการแต่งหน้าจัดๆซ้ำๆทุกวัน มันก็เลยทำให้ผิวที่มันสภาพแย่อยู่แล้วเนี่ยยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยค่ะ ช่างแต่งหน้ายังบ่นเลยค่ะว่าแต่งหน้ายากมาก กลบแป้งเท่าไหร่ปิดเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่ค่ะ ริ้วรอยมันเห็นชัดมากค่ะ มีคนทักว่าแก่เนี่ยเสียเซลล์สุดๆเลยนะคะ เราก็กลับไปหาข้อมูลเลยค่ะว่าจะทำยังไงให้ผิวเราเนี่ยกลับมาดีได้เหมือนเดิม
พอแบบมีใครแนะนำว่าแบรนด์นี้ดีนะ หรือว่าใครที่ใกล้ตัวเราใช้ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อไหนเนี่ยแล้วเขาผิวดีขึ้นฉันซื้อตาม แต่มันยังไม่เห็นผลแบบชัดเจน จนเพิ่งมาเจอผลิตภัณฑ์ KellyCream โอ้โห ตัวนี้เนี่ยคืออยากจะบอกเลยว่าเฮ้ยมันดีจริงอ่ะมันตอบโจทย์เราได้จริงอ่ะคือคืนแรกเนี่ยเพิ่งก็เห็นผลแล้วก็สัมผัสได้กับตัวเองเลยว่าริ้วรอยแบบเส้นเล็กๆๆๆเนี่ยมันแลดูตื้นขึ้น
KellyCream แตกต่างจากครีมทั่วๆไปจริงๆนะคะ ริ้วรอยมันจางลงค่ะ เส้นที่มันเคยลึกๆเนี่ยนะคะ รอยตีนกาเนี่ยร่องรอยต่างๆเนี่ยมันตื้นขึ้นจนออยรู้สึกได้เลยค่ะ เปลี่ยนผิวหน้าเราไปเลยค่ะ รู้สึกเหมือนผิวมันได้เกิดใหม่เลยค่ะ
และวันนี้การันตีกำจัดปัญหาผิววัย 50 บวกได้ดียิ่งขึ้น ด้วยสูตรใหม่ Kelly The Anti Aging and Renewal Cream พร้อมท้าพิสูจน์ผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลง ครีมกำจัดริ้วรอยที่ดีที่สุดจาก Kelly